อเดลอวดหุ่นสวยแซ่บ เปิดตัวแฟนใหม่ และเตรียมออกอัลบั้มอีกครั้งปลายปีนี้ หลังจากที่อเดลได้เสร็จสิ้นการหย่าขาดจากไซมอนโคเนกกี้ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา หลังจากที่ทั้งคู่อยู่กินจนมีลูกชายชื่อแองเจโลวัย แปด ปีด้วยกันหนึ่งคน นักร้องสาวก็กลับมาหัวใจชุ่มฉ่ำอีกครั้งหนึ่ง โดยเธอได้เผยความสวยในชุดราตรีให้แฟนๆได้เห็นความสวยของเธอ ก่อนที่รูปถัดมาจะแนบชิดกับชายหนุ่มริชพอลอายุ สามสิบเก้า ปี ผู้เป็นเอเจนต์ของนักกีฬาชื่อดังมากมาย ทั้งเลบรอน เจมส์ และเบนซิมมอน หลังจากที่รักกำลังรุ่งแล้ว เรื่องงานก็ไม่ร่วงแต่อย่างใด เพราะหลังจากที่อเดลปล่อยผลงานอัลบั้ม ยี่สิบห้า ไปเมื่อปี สองพันสิบห้า ดูเหมือนว่าเธอพร้อมที่จะกลับมาออกผลงานใหม่อีกครั้งแล้ว ตามรายงานระบุว่าอเดลมี plan ที่จะกลับมาออกอัลบั้มใหม่อีกครั้ง หลังจากปล่อยให้แฟนๆรอนานมากๆ เมื่อเธอได้รักษาบาดแผลใจจนหายดี โดยครั้งนี้เธอเตรียมที่จะเปิดคอนเสิร์ตในลาสเวกัสด้วย นับเป็นอีเวนต์ไลฟ์สดครั้งแรกในรอบ สี่ ปีของอเดล ซึ่งแฟนๆ จะได้ชมพร้อมกันทั่วโลกในวันที่ สิบ ธันวาคม แหล่งข่าวเปิดเผยว่าอัลบั้มใหม่ของอเดลเป็นอัลบั้มที่ทุกคนตั้งตารอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ ถือเป็นอัลบั้มที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดแห่งปีก็ว่าได้ เพราะนานมากแล้วกว่าจะมีอัลบั้มนี้ออกมา ดูเหมือนทางต้นสังกัดของเธออยากให้ออกก่อนช่วงคริสต์มาส และตั้งเป้าว่าจะเปิดการแสดงที่ลาสเวกัสด้วย อเดลและทีมผู้บริหารค่ายได้พูดคุยกับทาง บี บี ซี อเมริกา ในการถ่ายทอดสดออกอากาศการแสดงของเธอไปทั่วโลก นับเป็นหนึ่งในการแสดงบางส่วนของการทัวร์โปรโมทงานเพลงใหม่ของอเดล อย่างไรก็ตาม ด้วยสถานการณ์โควิดที่ยังแพร่ระบาดอยู่ และความกังวลในเรื่องของความปลอดภัย มันอาจจะส่งผลกระทบต่องานเพลงได้ แต่ทั้งหมดนี้คือตารางงานที่ถูกวางแผนไว้แบบคร่าวๆในเวลานี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ Online สวัสดีครับ